ลูกค้ารายการเราทั่วประเทศสนใจจะมาทำเพราะเราเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะฮะที่มีน้ำยาแบบนี้นะครับ
ครับ ร้านพี่ใหญ่ก็อยู่สาขาใหญ่พี่ใหญ่อยู่สุขุมวิทซอย 26นะฮะก็อยู่ใกล้ๆ
ครับ
K Village นะฮะน่าจะเป็นที่รู้จักกันแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ สาทรนราธิวาสอยู่ใกล้ๆแมคโครนะฮะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้โดยตรงก็
ครับ
0834911911
โอ้โหนี่บ้าพอชนะฮะ911911 นะครับแล้วเราจะมี
บ้าปะ ครับ
Facebook ของร้านด้วยใช่ไหม
ยังมี Facebook ด้วยฮะก็ facebook/com/waxcardetailing
เป็นเพจอะไรครับ Wax Car Detailing นะคุณผู้ชมครับ
ครับ
WAC เท่านั้นเองที่คุณกดลงไปแล้วคุณจะได้เห็นนะฮะว่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมิตินะของการล้างรถและดูแลรวมถึงการบริการแบบไอ้เจ้ารถที่คุณชื่นชอบหรือที่รักมากกว่าภรรยาที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ดูแลให้ดีที่สุดอย่างไรเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะพี่ใหญ่ฮะขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกไปคุณใหญ่
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่สุดเท้ามากนะเยี่ยมเยี่ยมกูดขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะฮะกับความกรุณาแล้วก็คอยให้สิ่งดีกับน้องตลอดนะฮะถ้าขออีกสัก2,000ก็จะดีมากครับ
สุดยอด ค่ะ ใช่ เขาไม่ให้หรอกอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> มอเตอร์ไซค์ด้วยนะพี่ใหญ่นะคุณผู้ชมครับยังไงก็ตาม Happy Friday นะฮะนี่เป็นวีควาเลนไทน์ที่ผ่านพ้นมายังไงก็ตามขอให้ความรักมีอยู่ในจิตใจของทุกคนนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักพ่อรักแม่พุทธศาสนานะฮะรักเมียรักชู้รัก everything ให้เท่าเท่ากัน
รักชูไม่ควร
เงียบๆนะแล้วนี่ถืออะไรอยู่เนี่ย
ดอกไม้
ใครให้อ่ะ
แฟน
อ๋อ
แฟนเราให้
คุณผู้ชมครับติดตามได้ที่ www.raceshow-tv.com นะฮะแล้วขอบพระคุณด้วยกับ
ค่ะ
Speed Channel True Vision ช่อง 72 ครับเจอกันใหม่ศุกร์หน้าพร้อมกับ teaser รายการของเรานะฮะคลิกดูที่
ค่ะ
Facebook เราได้ครับกับ facebook.com/raceshow-tv มีอะไรให้กับผมนะฮะคุณชานะครับหรือคุณบิโยทินอยากให้ไปถ่ายอะไรเจาะลึกอะไรโพสต์ไว้หน้า
ค่ะ
wall ได้นะวันนี้เรียกว่า Happy Friday ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ